สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้อยอ่ะ จะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำยาบ้วนปากลดการเสียวฟันล้างคราบคลอรีนในช่องปากนะคะ ตอนนี้ค่ะ มีหลายหลายคนทักมาถามน้อยมากเลยว่า สินค้าหมดหรือยังสินค้าเมื่อไหร่จะผลิต สินค้าเขาผลิตอีกไหมหรือว่าโรงงานเขาเลิกผลิตแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะคะว่าทางโรงงานนะคะสั่งสินค้าตัวนี้ไป แล้วต้องสั่งจากเมืองนอกนะคะ แล้วทีนี้มีปัญหาทางด้านการขนส่ง จึงต้องใช้ระยะเวลาในการรอสักนิดนึงนะคะ อันนี้จบไปละ ขอมาพูดถึงเรื่องคุณประโยชน์ของน้ำยาบ้วนปากจากวันนั้นนะคะ ที่เราได้คุยกันไว้ ก็คือน้ำยาบ้วนปากตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวขอให้ดูขวดกันนะคะ ขวดจะเป็นแบบนี้ค่ะ รูปปากคน รูปฟันนะคะ เหมือนกับว่า เขาทำมาเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือน้ำยาบ้วนปากนะ เพราะว่าปากใหญ่มาก ทำแล้วน่ารักมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ที่ทำให้มากๆเลย น้ำยาบ้วนปากตัวนี้ค่ะทำขึ้นมานะคะ เพราะว่ามีน้องอยู่คนนึงค่ะ อยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาว่า ว่ายน้ำทุกวันเลยอะแต่ว่าตื่นพอขึ้นจากสระว่ายน้ำมา ก็ต้องมาแปรงฟันรีบแปรงฟันเหนื่อยเหนื่อยมากเลยไม่อยากแปรงฟันแล้วว่ายน้ำมาก็เหนื่อยแล้วอาบน้ำกว่าคราบคลอรีนจะหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เขาก็หันมาคุยกันเนาะว่าเนี่ยน้าน้อยน้าน้อยทำน้ำยาบ้วนเอ็นทำแชมพูล้างคลอรีนแล้วอะ น้าน้อยทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆได้ไหมอะสำหรับไม่ให้มันเสียวฟันนะเพราะหนูเสียวฟันหนูกินข้าวไม่ได้เลย ซึ่งจริงๆนะคะ เด็กว่ายน้ำนักกีฬาว่ายน้ำส่วนใหญ่อะค่ะ พอเสียวฟันแล้วกินข้าวไม่ได้ เราก็เลยไป คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ น้ำยาบ้วนปากตัวเนี้ยใช้ระยะเวลา 14 เดือนในการคิดค้น ไม่ว่าจะเป็น กลิ่น ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพนะคะ คิดค้นมาประมาณ 14 เดือน จึงได้เป็นขวดนี้ออกมา ลองให้น้องลองบ้วนดู น้องนี่ว้าวเลยน้องบอก เดี๋ยวขอทดสอบลอง เคี้ยวน้ำแข็งดูเลยค่ะ พอน้อง บ้วนปากปุ๊บน้องเคี้ยวน้ำแข็งโชว์เลย น้องบอก เลิศมาก อันนี้คือจากข้อมูลจากลูกค้าที่ใช้จริงนะคะ สินค้าใกล้มาแล้วนะคะ รอนิดนึงนะคะลูกค้า